ใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน Oh no no แค่มีกันอย่างนี้ ทุกนาทีฉันมีความหมายเป็นครอบ
เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงค่ะ
ครับผมขอต้อนรับซิทคอมยังไม่ถึงคุณคุณอย่าเพิ่งไหว้ดิคุณอย่าเพิ่งไหว้ดิเดี๋ยวกล้องตัดไปเนี่ยทำงานไม่รู้จักว่ากล้องตัดเออยืน
ยืนดีๆ
เออ คุณผู้ชมครับขอต้อนรับตัดตัดสองคนพอ
เกรงใจผมเลยนะเนี่ย
ออกออกไปหน่อยออกไปหน่อย
ออกครับผมครับ
เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงค่ะ
ครับขอต้อนรับนะครับซิทคอมอารมณ์ดีนะครับผมก็ตื่นเช้าไก่ไก่กินข้าวกันนะฮะ
ข่าวร้อนก่อนไก่โห่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ข่าวร้อนก่อนไก่โห่
ซิทคอมอารมณ์ดีฮะ
ดูอยู่
ข่าวอะไร
ดูอยู่
ยังไม่ได้ on air ครับผม
เอายังเหรอ
ยังไม่ได้ on air ฮะ
ดูตัวอย่าง
จะเริ่มวันอาทิตย์นี้
ถูกต้องครับผมก็ต้องขอฝากกันด้วยนะครับผมกับเสื้อผ้า
อย่าไปบังเขาที่อย่าไปบังเขาที่
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรฮะ
ค่ะวันนี้ให้มาฝากรายการ
อ๋อ
ไม่ใช่เสื้อผ้าน้องบิลีฟค่ะ
ครับผมนะครับ
เสื้อผ้าน้องบิลีฟชื่อย่ออะไรนะ
บิลีฟโคเซ็ตครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมไปสนับสนุนนะฮะ ถ้าใครยังไม่พลาดเช็ดรถนะนุ่มมาก
ครับจริง ๆ ครับ หมาก็ใส่สบายครับผม
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะตกลงที่ผมมาเนี่ยตื่นเช้ามาเพื่อโปรโมทเสื้อผ้าคุณเหรอ
ซิทคอมครับผม
เออ
ซิทคอมอารมณ์ดีครับผม ชื่อเรื่องว่าข่าวร้อนก่อนไก่โห่นะฮะ
คุยผม
เร็วๆนี้อะไรฮะ
คุยผมเหรอ
ทุกคนทั่วประเทศไทยครับผมนะครับได้
เออ
รับชมกัน
บอกเขาเบาแอร์หน่อยได้ไหม
ทำไมอะ
น้าจะไม่ไหวเนี่ย
มีหน้าก็หนาวไงฟันออกปากเลย
ฟันน้าเหยิน
เรียบร้อยออกรายการสด
คุณตั๊กเนี่ยเป็นผู้จัดซิทคอมเรื่องนี้ แล้วก็วันนี้ยกทีมนักแสดงมานะคะเป็นผู้จัดเองเล่นเองด้วย
ใช่ครับผมใช่ เล่นเองด้วย
อ้าวให้แต่ละท่านแนะนำตัวเองดีกว่าว่ารับบทอะไรในเรื่องนะคะ
สวัสดีครับผมตั๊ก บริบูรณ์ครับ
อ่า
ในเรื่องนี้นะฮะรับบทนะครับก็คือเล่นเป็นจอร์จนะครับผม
ครับผม
นักอ่านข่าวครับผม
อ่า
อ่ะเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเป็นนักข่าว
ค่ะอ้าว
เป็นผู้ประกาศข่าว
นักข่าวอ่าใช่
อ่านข่าวเลย
อ่าฮะ reporter
โอเค
ครับผม
โอเคค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ สายไหม สายไหมมณีรัตน์นะคะ รับบทเป็น เอ อี สาวค่ะ
เป็น เอ อี
ครับผม
ประจำบริษัทค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็แน่เดี๋ยวก่อนไปฮะรับบทเป็นอะไรฮะ
คุยกับคนอื่นเถอะหนัก หนักใจ หนักกะไก่เนี่ย
ครับพี่พี่เท่งรับบทอะไรฮะ
เอาเป็นคนขายกาแฟครับผม
อ๋อ อยู่ในบริษัทนี้ป่ะ
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ครับ
ฮะ อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ครับผม
แล้วอ่าพี่บอลนะพี่บอลรับบทอะไร
สวัสดีครับ ผมรับบทเป็นกิ้งนะฮะ เป็นผู้ประกาศข่าวครับ
คู่กันเลย
เป็นคู่กัดกันครับ
เอาเป็นคู่กัดกัน
ถูกต้อง
แสดงว่าจะต้องสนุกสนานแน่นอน
เขาอยู่กับพระเอก
สงสัย
ผมจะอยู่ฝั่งเอ่อโจ๊กโซคู
อ๋อ
เขาจะอยู่กับคุณว่าน
ครับ
เดี๋ยวมีมีคุณโจ๊กโซคูด้วยรับบทเป็นอะไร
มีด้วยฮะ
คุณโจ๊ก
ครู
เป็นคุณกิต
เป็นรับบทเป็นอะไร
นักอ่านข่าวเหมือนกันครับผมใช่ครับผม
แล้วคุณว่านธนกิจที่เบี้ยวเรามาวันเนี้ยที่เบี้ยวเรา
คุณว่าเหรอฮะ นั่นน่ะสิเออหายไปไหนครับเนี่ย
ไม่เพราะปกติเนี่ยคุณผู้ชมเอ่อคุณว่านจะต้องมาวันนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะต้องย้ายพี่หนูจะต้องย้ายไปวันพรุ่งนี้
อืม
แต่ว่าคุณว่านก็ลืมไปว่าจะต้องมาเรื่องเล่าก็เลยไปร้องเพลงต่างจังหวัดแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ
สงสัยจะไม่เห็น สงสัยจะไม่เห็นสวัสดีครับ
เดี๋ยวสิให้พิธีกรเขาประกาศก่อน
เดี๋ยวเห็นผ่านไปผ่านมา
เดี๋ยวสิแป๊บนึงนี่ใช่ไหมฮะคุณว่ารับบทเป็นอะไร
ใช่ฮะอะไรฮะ
คุณว่ารับบท
เป็นพระเอกครับผมใช่ครับผมเป็นพระเอกในเรื่องนี้
เป็นครีเอทีฟเป็นครีเอทีฟ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีใครแล้ว
ไม่มีใครแล้วเดี๋ยวโบตุ้ยไหน
โอ้โห ถามเลยว่าเล่นเป็นอะไร
ไม่อยากรู้ว่าโบตุ้ยไหน
เขาตัดให้นะ
น่ารักมาก
เป็นนักตุน
แนะนำตัว
ในเรื่องเป็นนักตุน
พอแล้วโอเค
ครับ
โอเคพอแล้ว
อ้าวทำไมสั้นจังเลย
มันสั่งให้พอแล้ว
character เป็นยังไง
อ๋อเป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อนี่คือโปรดิวเซอร์
หนังหน้าอย่างนี้เป็นโปรดิวเซอร์เหรอฮะ
ทำไมทางหน้าจะเป็นอะไรคุณโก
ไม่ใช่สารสารรูปแบบนี้น้าค่อมแต่งตัวอะไรเนี่ย
เขาจับให้แต่งมันดูน่ารัก
อ๋อน่ารัก
นี่ไม่กล้าไม่กล้าลงจากรถเลยแต่งมาเนี่ย
ทำไม
กูอายนะ
คือชื่อเรื่องเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าข่าวร้อนก่อนไก่โห่เพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผมใช่
เรื่องราวมันเป็นยังไง
เรื่องราวเป็นยังไงเลยฮะก็คืออาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเราเนี่ยสามารถจะหยิบข่าวที่เป็นกระแสเนี่ยสามารถนำมาเล่าข่าวก็ได้นะครับ
หมายถึงข่าวที่เกิดขึ้นจริงๆ
ถูกต้องครับผมใช่ฮะแล้วก็คือก็คือจะทำเป็นซิทคอมครับผม
ก็เหมือนกับว่าเรื่องเรื่องเกิดขึ้นในบริษัทบริษัทหนึ่ง
ใช่
นะฮะที่เหมือนกับว่าเรตติ้งไม่ค่อยดี
ครับ
ทางสถานี
ถูกต้อง
รู้ดีกว่าผมอีกนะครับเนี่ยถูกต้องเลยครับ
เนี่ยพี่พี่ตาครับในสิ่งที่กูอยากให้มึงพูดเนี่ยคือตรงนี้
อ๋อ
ในเรื่องราวเป็นไงบ้างครับ
คุณรู้เชิญพูดเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คือ
ช่วยกันครับผม
อ๋อก็เป็นเป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งที่เปิดมาทำข่าว
ถูกต้อง
แล้วก็เหมือนกับว่าทางสถานีให้โอกาสแค่สามเดือน
ตอนแรกเนี่ยทำเลยเอ่อทำรายการก่อนแล้วเรตติ้งไม่ดีก็เลยต้องนำเสนอข่าว แล้วทีนี้เจ้านายบอสใหญ่คืออาปุมนตรี
ครับ
ก็เลยบอกว่าให้ทำข่าวร้อนก่อนไก่โห่ on air เที่ยงคืน นี่เรื่องจริง แล้วก็เอ้า
ให้มีเรตติ้งด้วย
ใครจะมาดูถูกต้องแล้วต้องให้มีเรตติ้งด้วยตอนเที่ยงคืน นี่คือคู่กัดของอาปุฮะซึ่งเป็นเพื่อนกันแต่เป็นลูกน้องเขา
อ๋อ
นี่คือลูกสาวอาปุมนตรี
ครับ
ครับผมในเรื่องอาปุชื่อว่า
นาตุลครับผม
เนยนาตุลนี่
อ๋อ
เนี่ยพูดถึงอะพูดถึงเอาเข้ามาดีกว่าพี่บอลเอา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 มากินพี่บอลมานี่พี่บอลพี่บอลมานี่พี่บอลมานี่
น้องสายไหมรับมือไหวไหมเนี่ยเป็นหนึ่งสาว
เราสาระดีกว่าเยอะเลยอะ
ครับผม
แบบแบบถ่ายครั้งแรกนี่แบบขำกระจายเลยอะค่ะก็ยากยากอยู่เหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้แบบเริ่มถ่ายครั้งที่สองแล้วก็เป็นเริ่มปรับตัวได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น
ทีนี้ข่าวในเรื่องโลกโซเชียลแล้วทุกวันนี้ถ้าดังปั๊บเราจะมาเป็นกระแสมาเป็นข่าว
ได้หมดเลยฮะ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อย่างล่าสุดล่าสุดที่เราเพิ่งอัดไปก็คือข่าวเป็นข่าวข่าวหนึ่งอย่างเรื่องเออแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคุณจักรแร้กับคุณสอง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงคุณต้องติดตามดูจักรแร้คือใคร
คุณ
สองคือใครมีการทวงอะไรกันนู่นนี่นั่น
มีข่าวตามตาม
ถูกต้องครับผม
เป็นไงบ้างครับ ยังจะพูดอะไรจะ
ไม่พูดครับ
เริ่มที่ใครครับผม
ฮะ ไม่ไปถามถามพี่เน่งพี่เน่งครับถ่ายละครซิทคอมเรื่องนี้ยากไหมครับ
อ๋อครับ
โอ้โห สบายสบายมากเลยครับ
คนหน้าคนก็ไม่คุย
เออ
ไม่ได้ถามถามถาม
ไปถามพี่เน่ง
พี่เบิร์ดครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้วัยรุ่นชอบมากเลยวัยรุ่น
ชอบครับ
ฮะ
อีกนานไหมครับทำไมอ่ะ หนัก
ครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวค่ะ
อ่ะน้องไม้มีอะไรจะถามไหมฮะ
คือมุกที่ที่เกิดขึ้นในในในซิทคอมเรื่องนี้ค่ะ เป็นมุกสดเลย หรือว่าเป็นมีสคริปต์มีอะไรกันคะ
มาแล้ว
เขายังไม่ได้
อ๋อครับผม
ใครจะเป็นคนตอบดีคะ
คือก็จะเป็นก็จะเป็นคือเราอยากให้อยู่ในเรื่องให้ให้ความสนุกของเรื่องมันพาไป
ค่ะ อืม
ฮะอาจจะมีสอดแทรกบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าอย่าแตกเยอะ
อ่า
ให้มันดูเป็นซิทคอมหน่อย
ค่ะ
อ่ายังคือระหว่างอ่านข่าวนี่ก็มีมุกมุกในบทผมเนี่ยเห็นอย่างนี้ผมเคยอ่านข่าวคุณสอนะ
คุณสรยุทธ์
สอขอนแก่นเฮ้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อย่างนี้
นี่
เอาบักโคขอไม่ต้องพูดเอ่อแนะนำแนะนำลองลองลองแบบว่าจำลองสถานการณ์
อ่า
เฮ้ยได้เวลาแล้วจะเข้าข่าวแล้วเร็วนักข่าวเข้าที่เร็ว
โอ้น้าต้นน้าต้น
เร็ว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 
คุณหนูนิวครับ
เออ
คุณหนูนิวครับนี่จอ on air แล้วครับคุณหนูนิว
พร้อมครับเล่นเลยเล่นเลย
ไอ้จ๊อด
เล่นเลยเล่นเลยโอเคโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ห้าสี่
ต้องพร้อม
สามสองเอา
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ เป็นเอ่อในโลกโซเชียลที่กำลังฮือฮากันอยู่ในขณะนี้นะฮะก็เป็นข่าวน่าสลดใจของวงการบันเทิง ได้สูญเสีย นักแสดงตลกอาวุโสนะฮะน่าเศร้าโศกเสียใจมากครับคุณผู้ชมครับน้าค่อม เหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดครับ ขับรถตายอนาถกลางถนนนะฮะ
โอ๊ย
ระหว่างที่มูลนิธิกำลังจะงัดศพน้าค่อมออกมานั้น เป็นชั่วโมงครับ เพราะว่าฟันเกี่ยวคอนโซล
โอ้
นะฮะ
บอลบอลบอล
ครับผม
นาว่าเข้าข่าวกีฬาเลย สงสารเขาเข้าข่าวกีฬาเลย
ทำไมล่ะตุน
ไม่ต้องเข้าข่าวกีฬาสงสารเขา
เอาคุณหนูนิวครับ
จริงค่ะจริงค่ะ แบบนี้นี่ไม่ work กันนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยมาให้ฟังข่าวสลดแบบนี้ได้
เอาแล้วคุณหนูนิวต้องการยังไงอะ
ไงคะ ต้องแบบนี้ค่ะ คุณตั๊ก บริบูรณ์ค่ะ
เออ
เศร้าสลดเสียใจมากปิดกิจการ Believe Closet แล้วค่ะ เสียหายหลายล้านเลยนะคะ
โอ้
เออข่าวนี้กำลังแรง
ถ้าเกิดไม่หยุดพูดนะฮะ จะตกปากฉีกเลยนะครับคุณหนู
ทำไมไอ้จอร์ดไปเกี่ยวอะไรกับเขาอะ
เสื้อผ้าเด็กมันขายดีครับผม เออ
เอาไปเดือดร้อนอะไรใส่คุณตั๊กและคุณจอร์ด
อะไรฮะ ผมชอบเขาครับผม
ผมเป็นโปรดิวเซอร์มา
โอเคครับผม
ข่าวใหม่ล่าสุดฮะ
อ๋อโอเคครับ
ตั๊ก บริบูรณ์ถูกเมียแทงตายฮะ
อ๋อก็โอ้คุณผู้ชมครับแสดงความดีใจกับครอบครัว คุณโก๊ะตี๋ด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้หลายท่านดูแล้วคุณโก๊ะหุ่นดีขึ้นผอมลง บางท่านถามว่าออกกำลังกายหรือเปล่า เป็นเบาหวานแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะก็เริ่มกินขามาทีละนิดทีละนิดแล้วแสดงความดีใจของครอบครัวคุณโก๊ะตี๋ด้วยนะฮะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
อย่างนี้เป็นต้น
เป็นต้น
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
มีข่าวคู่จิ้นอะไรอีกอะ
มีฮะมีฮะมี
เนี่ย
มีครับผม
เลยเนี่ย
มีฮะมีฮะ ตั๊ก บริบูรณ์ จิ้นกับน้องไบรท์
เฮ้ย
มุกครับหยอกครับผมหยอก
อันนี้คือมุกเหรอเนี่ย
มุกครับผม
ไว้ด้วยว่าเปลือกหอย
สุดยอดแต่เช้าตรู่เยี่ยมดีฮะนี่ครับ
ค่ะ
มีข่าวคู่จิ้นนะครับผมนางเอกนะฮะละครซิทคอมเรื่องข่าวร้อนก่อนไก่โห่นะครับผมน้องสายไหมนะฮะจิ้นกับคุณว่านธนกิจนะครับ
เฮ้ย
จะจริงหรือไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูในข่าวร้อนก่อนไก่โห่เอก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 
โอ้โห
ขนาดไก่ยังเพี้ยนเลย
ตอนจบรายการข่าวฮะ
มีเพลงไหมอะไรอะไรอะไรมีเพลงไหมมีเพลงมีเพลงประกอบไหม
เออไม่ธรรมดาเห็นว่าซิทคอมเรื่องนี้มี
เหนื่อยใจไหมครับอาจารย์
ไม่ไม่
เหนื่อยใจไหมฮะ
แหมนานๆเจอกันทีนะหอมโลกหอมโลกหอมโลกก่อนหอมโลก
ผู้จัดผีจับยัดครับผม
เจริญพรอยากจะบอกว่าเพลงข่าวร้อนก่อนไก่โห่ครับ
ครับ
มันสมองของเขาล้วนๆในการแต่งเพลงเขาคิดเองแต่งเองร้องเอง
นี่คือบอกได้เลยว่าก่อนย้อนกลับไปก่อนอันนี้สามปีพี่พี่ตั๊กเนี่ยพยายามหัดเล่นกีตาร์
แล้วตอนนี้อะคะ
เขาเล่นเป็น
โอเค
นี่อย่าบอกนะว่าพี่ตั้งแต่วันนั้นที่พี่อยากแต่งเพลงพี่แต่งได้หรอ
แต่งเพลงครับผม
สักนิดหนึ่ง
โชว์
ข่าวร้อนร้อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยังยังยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่ฮะ
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนอ่ะร้องตามผมนะ ข่าวร้อนร้อนข่าวร้อนร้อนก่อนจะนอนเที่ยงคืน
จะร้องได้ไหมเนี่ย
ร้องตามนะข่าวร้อนร้อนตอนเช้าเช้าเรามาดูข่าวร้อนก่อนไก่โห่
ไม่น่ามา ไม่น่ามามันเลยแล้วเช้าด้วย ทำอะไรเนี่ยตั๊ก ไม่น่ามาด้วยเลย อะไรของมันเนี่ย
ทุกคนเร็วๆทำไมคนเดียวอ่ะเอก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  ข่าวร้อนร้อนข่าวร้อนร้อนก่อนจะนอนตอนเที่ยงคืน
เออเออด้วยความเคารพข้างในพอเหอะเพลงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบไหมครับคุณผู้หญิง
เดี๋ยวน้องเต้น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 
โอ้
นี่นี่ประธานโทษฮะ
ครับ
นี่คิดว่าเป็นบ้านมึงเหรอฮะ
ไม่น่ามา
ครับ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวอีกอะไรฮะ
อีกนาน
หมดเวลาแล้ว
อ๋อให้หมุนตัวเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะเวลาหมดเวลาแล้วอ้าวให้ฝากเลยค่ะร้อนก่อนไก่โห่จะ on air เทปแรก
คุณจัดเชิญครับ
ค่ะ
วันอาทิตย์นี้นะครับผมนะฮะ
สองตุลาคม
สองตุลาคมนะครับผมเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งครับผมกับซิทคอมที่มีชื่อเรื่องว่าข่าวร้อนก่อนไก่โห่ทุกคน
ฝาก
เอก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 
ให้ให้ฝากฝากฝาก
ฝากฝากค่ะ
อย่าลืมครับ โอ้โหปีนี้ไปเยอะเลย ไอ้โก้ที่ส่งอะไรเนี่ย
ฝากเลยฝากเลยฝาก
ครับผม
ซิทคอมไก่ร้อน
ไก่ร้อนโอ้โหไก่ร้อนไม่ใช่ไก่ย่าง
ดีทุกอย่างหาที่จอดรถยากมากเลยครับที่นี่
นะฮะข่าวร้อนก่อนไก่โห่นะฮะที่คลองอารมณ์ดีนะฮะเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งครับอาทิตย์ที่สองตุลาคมเจออย่างแน่นอนครับ
ครับผม
นะฮะ
อ่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ให้เกียรติมาร่วมรายการสวัสดี
ขอบคุณพี่เอกขอบคุณพี่เบิร์ด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเราลากันไปตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณตั๊ก
ข่าวร้อนร้อนข่าวร้อนร้อนข่าวร้อนก่อนไก่โห่